อันนี้ขอแนะนำนะครับ เป็นสตรีทฟู้ดซอยอินทามระ29 สุทธิสารสามเสนในนี่ครับ อันนี้เริ่มต้นจาก Family Condo เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เป็น Family Complex แล้วก็ Family Town เริ่มด้วยนะครับ ตรงนี้ ขอเชิญสมาชิกมาทานน้ำปั่นเหล้าปั่นได้นะครับ ชาปั่นขนมปังปิ้งนั้นของ น้องตานะครับ มีส่งด้วยเอานะครับ มี พ่อค้าสุดหล่อชื่อน้องต้านะครับ เชิญทุกท่านครับ ต่อไปก็เป็นร้านลาบชุมแพขายอาหารอีสานนะครับ แล้วก็อาหารตามสั่งต่างๆนะครับ เป็นอาหารอีสานอาหารตามสั่งสั่งได้ครับ ตามเมตาสั่งได้ส่งแถวอินทามระ29 ครับนะทั้ง Family Condo Royal Tower Family Complex Family Town นะครับ ข้างในร้านก็จะมีที่นั่ง มีแม่ค้ามีแม่ครัวข้างในก็จะมีที่นั่ง อันนี้ก็มีลูกค้า คุณอาร์มนะครับนั่งอยู่ ครับ สั่งได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องร้านแม่บุญเรืองซีฟู้ดแต่วันนี้วันหยุดนะครับ ก็เลยเป็นเพื่อนที่มานะครับ เชิญได้เลย ถัดมานะครับที่หน้า Family Condo ก็จะมีร้านป้าเหนือร้านอาหาร ตามสั่งอาหารพวกข้าวแกงนะครับ แล้วก็ อาหารอร่อยที่สุดเป็นมาจากภาคเหนือ ของเรานะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็มีร้าน มินิมาร์ทลุงพลนะครับ ร้านมินิมาร์ทลุงพลเปิด เซเว่นปิดแล้วแล้วก็มาซื้อลุงพลได้เพราะลุงพลขายเบียร์ ยันตี 1ตี 2นะครับ แล้วก็มีแล้วลูกชิ้นต่อไปเป็นร้านลูกชิ้นทอดนะครับ ของป๋าติ๋มนี่เองนะครับ แค่10 บาทก็อร่อยแล้วครับร้านนี้รับรองเลย หน้า Family Condo มาได้เลยครับ แล้วก็มี ผลไม้ต่างๆ มาเล่นกันกินผลไม้สดอร่อยนะจากป๋าติ๋มบริการพร้อมครับ เชิญนะครับ ขณะเดียวกันในซอย 29 เราก็มีร้านซักรีด จากร้านซักรีดเราก็มีร้านน้ำปั่นเพิ่มอีกขณะเดียวกันตอนนี้เราก็มีร้าน ขายโรตีด้วยนะครับซอยอินทามระ29 ไม่เคยหลับไหลเลยครับเอามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเรามี7-Eleven นะครับเพื่อสมาชิกที่อยู่แถวระเบียงแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะFamily Town Royal Tower Family Complex และก็ Family Condo นะครับ ถัดจาก7-Eleven ก็จะมีร้านข้าวแกงของป้าแดง ร้านขายข้าวแกงของป้าแดงอร่อยที่สุดในซอยอินทามระ29 รับรองคุณภาพเลย สั่งได้ตาม ในไลน์ได้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านขายไข่เจียว นะครับ อร่อย นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่วันนี้ปิดนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอีสานส้มตำของน้องลีนนะครับ มากินได้ครับขายตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับจนยันมืดนะครับ มาได้เลยครับ อีกหน่อยก็มีใช้โปรแกรมคนละครึ่งได้ครับ อีก2-3 วันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้เราอยู่ที่หน้า Family Complex นะ นะ Family Complex ในนี้เนี่ย ขณะเดียวกันตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์โรชนานะครับ มันมีร้านขายยาด้วย ร้านขายยานี้ก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณ5โมงถึง4ทุ่มเอาเชิญเลยใครที่อยู่ละแวกแถวนี้มาที่ร้านต้นยาได้เลย เพราะว่าเราก็โชคดีที่มีร้านขายยาอยู่ในซอยอะถ้าเราเจ็บป่วยอะไรเราก็มาได้เลย อันนี้เราจะขอแนะนำร้านนะครับ ร้านที่ขายสลัดนะครับ
สลัดผักสลัด
สลัดผัก
แล้วก็มีขนมหวาน
โล ครับค่ะอร่อยอร่อยที่สุดในซอยนี้ต่อไปเอาโอเคละต่ออันร้านนี้สำคัญมากเพราะว่าอันนี้จะโชว์ไปที่ Royal Tower ร้านนี้แม่ค้ามาจาก Royal Tower
ใช่ ค่ะ
Royal Tower มาถึงนี่เลยทั้งสบู่มาดามเพียงอันนี้เป็นอัน business ที่สองนะ business แรกก็ขายขนมจีนนะครับนะฮะทุกคนรู้ดีแม่ค้าคนนี้เรา
ขนมจีน อืม
ว่าอันนี้จะไปลงที่ Royal กลุ่
อ๋อ
ม Royal โอเค
อ๋อ
นะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีสมาชิกจาก Royal มาเห็นไหมแม่ค้าแสนสวยพ่อค้าก็รออยู่ตอนนี้แหละนั่งกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับบริการ
อ๋อถ้าร้านขนมจีนเขารู้อยู่แล้ว
พร้อมนะร้านขนมจีนมาได้เลย มาซื้อยาก็ได้ข้างหลังมีร้านขายยา เรามีร้านขาย ดอกไม้ด้วยนะ ทุกอย่างมีเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ มีร้านลูกชิ้นมีร้านไก่ปิ้งนะครับหน้าต่อไปนะครับเป็นหน้า Family Town หน้าตึก Family Town ก็จะมีร้านอาหารนะครับ นี่คือ Family Town นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีอาหารตามสั่งหน้า Family Town ถ้าใครๆมาอันนี้ก็มีการประกาศขายห้องชุดด้วยก็ติดต่อกันเองนะครับครับผมอันนี้ก็จะมีอาหารตามสั่ง ไฮโซ ร้านอาหารไฮโซตามสั่งหน้า Family Town มาได้เลยครับ ตั้งแต่กลางวันถึงประมาณ4-5ทุ่มเชิญได้เลยครับนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของ อินทามระ29 Street Food เขาบอกว่าวันนี้มาขายประมาณ 70%อีก 30%หยุดเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ถ้าเกิดคุณมาวันธรรมดาแล้ว 100%คุณจะเห็นความคึกคัก เชิญเลยครับ เชิญสมาชิกทุกท่านมาทานอาหาร อันนี้ก็อีกร้านหนึงก็คือร้านส้มตำของกุ้งอันร้านนี้ก็ขายมาเกือบ 20 ปีแล้วแม่ค้าแสนสวยอยู่เนี่ยเชิญเลย เชิญมาทุกคนในการ อินทามระ29 สตรีทฟู้ดเชิญ